แก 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 พร้อมยัง
อืม
งั้นเราจะเริ่มแล้วนะ
แกคิดว่าเราจะทำได้ปะ
เราจะไม่โกหกแกหรอกนะว่ามันง่าย แต่ถ้าแกอยากเลิกจริงๆอ่ะ แกต้องทำได้แน่
โอ๊ยเจ็บนะเว้ยใครวะ
เราตีเล่นๆน่ะ
อ้าวเธอนั่นเอง
ไม่คิดว่าจะแม่น เจ็บมากไหม
เจ็บตัวไม่เท่าไหร่เจ็บใจสิแย่
เล่นตลกได้ขนาดเนี้ยสงสัยจะเลิกได้แล้วมั้ง
ก็เพราะคำแนะนำของเธอนั่นแหละแรกๆก็ทรมานหลังๆอ่ะก็เริ่มจะง่ายแล้วเดี๋ยวก็เลิกได้เองแหละ
ดีแหละ เราเชื่อว่าแกทำได้
ขอบใจนะ
งั้นเราไปเล่นปิงปองกันแล้วบ๊ายบาย แน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะไม่ง่าย แต่แกแค่ต้องเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ก่อน แกต้องเชื่อว่าตัวแกทำได้ แกเชื่อเหมือนที่เราเชื่อหรือเปล่าว่าแกทำได้
แก วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วอะดิที่เราจะได้คุยกันนะ
ถึงมันจะเป็นจุดจบของเรา แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตที่ปลอดบุหรี่ของแกนะ
ขอบคุณนะ
นาย
ว่า
เราอยากเลิกบุหรี่ว่ะ
อย่างเอาอ่ะจานไหนไงมาเล่าดิ
ลองเลิกเองเราเลิกยากมากอะ เกือบตาย แต่รอบนี้อะอยากเลิกได้จริงนะเว้ย
ต้องงี้ดิทำได้อยู่แล้ว ว่าแต่เริ่มสูบตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็ มอต้นอะสูบตามเพื่อนอะ สังคมอะ
โหสังคมอีกแล้ว แล้วสูบวันหนึ่งเยอะไหม
ก็ไม่เยอะนะ สองสามมวน
สามมวน หักดิบเลย
โหไม่ไหวหรอกว่ะตึงไหมเปล่า
งั้นลองนึกถึงเหตุผลที่อยากเลิกสูบดิมีไหม
ก็มีนะ อยากหน้าใสอะ
เออใช้เหตุผลเนี้ยเป็นแรงผลักดันเว้ยผมเชื่อว่าจานอะทำได้อยู่แล้ว เออแล้วที่บอกจะเลิกบุหรี่อะเป็นไงพอไหวปะ
เออคือ เมื่อคืนเผลอสูบไปมวนนึงอะ
ฮะทำไมอะ
ก็มันยากอะทำไงได้อะ
แล้วไหนบอกอยากหน้าใสไงท่องไว้ดีจานพูดตามผมนะ ผมจะหน้าใสผมจะหน้าใส เอ้าพูดเร็ว
ผมจะหน้าใส ผมจะหน้าใส ผมจะหน้าใส
อยากเลิกบุหรี่ให้เรา 1600 เป็นที่ปรึกษา ผ่านขั้นตอนง่ายๆเพียงเตรียมข้อมูลส่วนตัวร่างกายและจิตใจให้พร้อมรับคำปรึกษาโทรมาที่ 1600 เจ้าหน้าที่จะทำการคัดกรองเบื้องต้น หากมีความตั้งใจจะเลิกเจ้าหน้าที่จะส่งสายต่อไปยังผู้ให้คำปรึกษา ใช้เวลา 15-45 นาที กำหนดวันเลิกสูบเพื่อเป็นแนวทาง เรามีการติดตามผลทุก 7 วัน 14 วัน 30 วัน 3 เดือน 6 เดือน และ 1 ปี และที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บุหรี่เลิกไม่ง่ายแต่เลิกได้จริง และจะเลิกได้ง่ายขึ้นถ้ามาเลิกกับเรา ที่ 1600 ตลอด 24 ชั่วโมง